ได้ตอบบ้างไม่ได้ตอบบ้าง7 ล้านกว่าคนถามแม่อย่าเห็นไปชอบคนอื่นนะหอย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 วงเล็บดีเลิศอันนี้ชมเนาะชมแหละคอมเมนต์อะไรที่มีคำว่าขอโทษนะเริ่มต้นท้ายเนี่ยทำใจไว้ได้เลย Lady Jackie ค่ะ
ใครนะแกรู้จักปะ
สวัสดีค่ะทุกคน Lady Jackie ค่ะวันนี้นะคะเรามาเปิดกันแบบชิลๆกันบ้างเหมือนแบบ
อยู่บ้านเหมือนอะไรอย่างนี้ เพราะว่าเราต้องการความสบายตัวแล้ว
จะบอกว่าคอนเทนต์นี้คือเราคิดกันว่าอยากทำมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะนั่นก็คือการอ่านคอมเมนต์ของคนที่มาเขียนคอมเมนต์ใต้ Lady Jackie นั่นเองคือเราเนี่ยจะดูตั้งแต่คลิปแรกๆมาจนถึงคลิปนี้เลยเพราะว่าอย่างที่รู้คือคนเขียนคอมเมนต์มาเยอะแล้วบางทีเราก็ได้ตอบบ้างไม่ได้ตอบบ้างนะคะบอกตรงดังนั้นขอรวมยอดมาตอบในคลิปนี้คลิปเดียวเลยนะคะเริ่มเลยไหมแม่เพราะว่าเรามีทั้งหมด7 ล้านกว่าคนถาม จากทั้งหมด 400,000 คลิปของเราเริ่มสำหรับคำถามแรกส่งประกวดจากคลิปมรดกตกทอดจากแม่ชมเขาอยากถามอะไรฉันละอู้ไม่ต้องสามคำถามแม่คำถามแรกนะคะ EP 1เพิ่งมาดูรู้จักแจ็ค
กี้จากไลฟ์ในเฟซครั้งแรกเลยก็ติดเลย
เป็นดาราหญิงคนเดียวที่เราชอบแม่อย่าเห็นไปชอบคนอื่นนะแบบว่าตามไปดูโน่นนี่ต่อ
ชอบมากเลยแม่รัก energy ขอให้เฮงๆ ดังๆ ปังๆ
ให้ช่องสั่นสะเทือนเลยนะได้แม่ดังโซนได้ออกเดี่ยวไมโครโฟนไปเลยจ้าเราติดตามผลงานขอบคุณค่ะ วายอสำหรับคอมเมนต์ที่2นะคะนางเริ่มจากคำว่าเฮ้ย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 ชอบนางพูดอ่ะเอาจริงคือให้นั่งฟังแจ็คกี้พูดทั้งวันก็ยังได้อ่ะน่ารักเอาจริงๆเลยนะฉันพูดแล้วฟังเพลินยังไงเล่าสิ
ความแบบว่าเหมือนเมากับเพื่อนไง
มีความจืดจาง feel เหมือนเมาส์กับเพื่อนหรอก่อนอะ ไปที่อันต่อไปสุดยอดของลูกกตัญญูอ๋อฉันกตัญญูต่อแม่ชมงี้ใช่ไหมความเป็นธรรมชาติแบบไม่ปรุงแต่งนี่แหละนางเอกที่ตามหามานานนี่ไม่เคยคิดติดตามใครเลยนางเอกคนนี้คนแรก พอมีอีโมจิ2อันน่ารักเป็นคนรสนิยมดีดูรู้เลยว่าไม่ปรุงแต่ง จบจากคลิปแม่ชมไปคลิปต่อไปคือคลิปเป็นดารามา10 ปีทำไมยังไม่ดังอุ้ย2คอมเมนต์เท่านั้นโอเคแต่ยาว เอาล่ะเริ่มอ่านด้วยใจจดจ่อนะสวัสดีค่ะนี่เธอมันเขียนจดหมายมาหาฉันเคยดูและเห็นผลงานของคุณแจ็คกี้บ่อยและจำหน้าได้นะคะ
แต่ไม่เคยรู้จักตัวตนที่แท้จริงของคุณแจ็คกี้เลยค่ะ
พอมาเป็นตัวของตัวเองของคุณแจ็คกี้มีเสน่ห์มากเลยค่ะเป็นคนน่ารักและดูเข้าถึงคนได้ง่ายมากกว่าเดิมอีกเป็นตัวของตัวเองนี่ดีนะคะโล่งดีแถมมีคนชอบมากขึ้นด้วยอยากให้เป็นตัวของตัวเองในแง่ที่ดีแบบนี้ต่อไปเลยนะคะน่ารักจังอีโมจิ
อ่ะตีความในความว่าโล่งดี
ที่ผ่านมาเธอคงอึดอัดมากใช่ไหม ตอนนี้คงจะโล่งแล้วสินะ ขอบคุณนะคะคุณที่เข้าใจดิฉัน
ดิฉันไม่มีอะไรจะพูดเลยแต่ว่าดิฉันชอบการเขียนของคุณ
มันเป็น feel เหมือนยุค 90 80 นะ ฉัน happy คอมเมนต์ต่อไปคือ แม่เก่งมาก ๆ เลยนะคะ
นี่เพิ่งมาตามแม่จริงจังหลังจากดู L'Officiel Live
ชอบ energy มาก พอมาดูอีกทีก็จำได้ว่า เคยเห็นเล่นละคร แต่แม่แบบเป็นคนเก่ง ไม่ดังไม่ได้แปลว่าไม่มีความสามารถ นี่นะให้กำลังใจ เล่นละครดี เป็นพิธีกรได้ วงเล็บดีเลิศ ฉันชอบในการวงเล็บ ร้องเพลงเพราะอีก You deserve the best นะคะ
รู้อยู่แล้วว่าวงการบันเทิงมันไม่ได้สวยหรูเลย
แต่แม่ทำได้เต็มที่ในทุกๆงานที่ได้รับคอยสนับสนุนนะคะสู้ๆนะ นางรับบทนาง energy รับบทนางแบบว่ายาชู โอ้ยก็คือน่ารักมากขอบพระคุณมากสำหรับคอมเมนต์นี้ฉันก็ได้รับการกดไลค์เรียบร้อยแล้วนะคะ คลิปต่อไปนะคะ เป็นคลิปของ 50 Fact About Me ตายตาหลับหายสงสัยเรื่องผมข้างหน้าแจ็คกี้แล้ว ยังไงก็สวยจ้า เอ็นดู แต่ว่ามีคนสงสัยเรื่องผมหน้าฉันค่อนข้างเยอะ ฉันจะแต่งเพลงใหม่เป็นซิงเกิลต่อไป ไรผมของฉันหายไปไหนคลิปต่อไปแล้วมีแม่เข้ามาเกี่ยวข้อง กลับเชียงใหม่ไปทำอะไรและ10 นาทีบัง อ๋อทำอะไรดี โอเค
คลิปนี้คือถ่ายบัลโลบัลเซ่มากอะแต่คนดูอะงงมากเลยอะ
ฉัน happy เอาล่ะ คุณคนนี้ แมวหน้าง่วง ฉันตั้งชื่อใหม่ให้เขาได้ไหมแมวหน้าง่วงบอกว่าไม่น่าเชื่อว่าแจ็คกี้จะมีแม่ดุฮ่าฮ่าฮ่า คนอย่างฉันไม่น่ามีแม่ดุใช่ไหมแม่น่าจะปล่อยให้ทุกอย่างมันเป็นตามอำเภอใจ มันเลยเป็น feel ได้ขนาดนี้
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าแม่ดุแล้วทำไมฉันถึงเป็น feel นี้
คลิปต่อไปคือคลิปทำอาหารเหนือวันกักตัวจะรอดไหมนะ เป็นคลิปทำกับข้าวเช่นเดียวกัน แต่รูปเนี้ยฉันบอกตรงๆนะ ฉันเกลียดหน้าฉัน หน้าฉันเหมือนแบบในผมไม่มี แล้วฉันก็อยากถามตัวเองว่า
เอาอะไรมามั่นกับการไม่แต่งหน้าทำกับข้าวถ่ายคลิปอะ
เอาล่ะ คอมเมนต์คือ การบิวเปิดคลิปนั้นถูกจริตทางเราจริง ๆ เลยค่ะ 5 ประมาณ 10 ตัว และต่อที่คุณต่อไป 5 อีกประมาณ 15 ตัว ตรงมากแม่ ไม่โกหกว่ามันอร่อย เพราะจริง ๆ แล้วจะโกหกว่าอร่อยเวอร์ๆก็ได้
เพราะยังไงก็ไม่มีใครรู้ถือว่าเป็นเสน่ห์ของแจ็คกี้เลยค่ะ
หน้าสดยังสวย ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากคุณนีนี้ เป็นกำลังใจให้นะคะ ตลกมาก happy ไปต่อรับบทดังนักข่าวสาวคลิปนี้ คอมเมนต์ค่ะ สู้ๆจ้า
เคยดูตอนอ่านข่าวแล้วว่าแจ็คกี้เก่งนะ
แต่อาจจะขึ้นเสียงสูงไปนิดนึงบ้าง แต่โดยไม่ใช่โดยรวม แต่โดยรวมนะหนู น่าจะรีบพิมพ์ ดี เธอเลิศฉันบอกเลยเสียงสูงเนี่ย เป็นทุกอย่าง เสียงฉันน่าจะอยู่ที่โซปราโน plus นางเขียนว่าล่าสุดที่อ่านข่าวนะแจ็คกี้ถอดแมสและพูดไม่มีเสียงกับทีมงานกล้องจับมาเจอพอดีขำมากก็คือว่าเหตุการณ์อ่ะมันเพิ่งล่าสุดแต่คลิปนี้นานแล้วนึกออกปะ
นางคงมาดูคลิปย้อนหลังแล้วนางก็ค่อยแบบมาพิมพ์เอ็นดู
วันนั้นเหตุการณ์ก็คือว่าจอดับ
ถ้าเราไม่เห็นหน้าจอเราจะไม่รู้ว่าแบบ
เราควรจะพูดเข้าข่าวหรือยังหรือเราแบบควรจะจิกกล้องสวยนึกออกปะแล้วพอจอดับมันใส่แมสมันส่งสีหน้าไม่ได้ซึ่งก็พยายามบอกว่าจอดับจอดับเขาไม่เห็นปากเขาก็แบบว่าฮะฮะฮะเนี่ยฉันก็ดึงแมสลงฉันบอกว่าจอดับผีแม่อีดอกตัดหน้ามาตอนกูบอกว่าจอดับ ไปที่คลิปต่อไปค่ะเปิดกล่องสุ่มชุดนอนไม่ได้นอนเวอร์ชั่นผีไม่ใช่เวอร์ชั่นดีนะนี่คือเวอร์ชั่นผีเธอแทบจะไม่ใช่ดาราแล้วแทบจะเป็นโทรโข่งแล้วแล้วก็นางก็ฮ่ามาลดเสียงแทบไม่ทันเลยนะแม่นะมันคือ feel แบบ
feel การกินโทรโข่งผสมกับนกหวีดเข้าไป
ทำซิงเกิลอีกแล้วเหรอ ตะโกนให้ตายไรผมก็ไม่กลับมา นี่คอมเมนต์ต่อไปนี่คือเรื่องจริงไม่ได้นอนจริงด้วยผัวด่าทั้งคืนเพราะว่า
กล่องสุ่มผีอันนี้กล่องสุ่มผีอยากด่า
ชอบจริงๆค่ะความมั่นหน้ามั่นโหนกเนี่ย very good ถ้าเป็นคนอื่นคือมั่นหน้ามั่นโหนกแต่ถ้าเป็นฉันต้องเติมต่อท้ายด้วยว่ามั่นหน้ามั่นโหนกมั่นกะโหลกมั่นตีนผม ไปที่คลิปต่อไป ASMR ซีดไม่หยุดกับคุณหวานหวานเจี๊ยบก็คือคอมเมนต์แรกดูแล้วหยุดขำไม่ได้ฮ่าฮ่าฮ่าคือตลกอะดูไปสำลักไปนี่คือทางของลูกสาวคือหลังจากนี้ไม่ให้ทำคลิปอื่นละให้เป็น ASMR ทั้งหมดเอาจริงๆมันต้องเป็นคนมีความสามารถนะ
มันไม่ใช่ทุกคนนะที่จะมานั่งกินจุ๊บจับแล้วเธอคิดดูแม่ฉันคือคุณบุตร
แล้วความทรมานอะเผ็ดก็เผ็ดอะแต่ต้องแบบ แล้วแบบ ไม่ได้แบบเธอคิดว่าชีวิตเนี้ยฉันจะได้กินอาหารแบบจุบจับไหมไม่มีหนูแม่ฉันเนี่ยนะเธอเมื่อก่อนนะถ้ากินนะแล้วมีเสียงแจ๊บนะกินแบบโอ้โห โดนตีนะเธอยินดีกับโลกปัจจุบันที่มีความแบบว่า ASMR เกิดขึ้นไม่อย่างนั้นนะเธอฉันก็ยังต้องกินเงียบๆอย่างนั้นอยู่ตลอดเวลาไปที่คอมเมนต์ต่อไป
พี่แจ็คกี้ใน YouTube กับในละครคือ contrast 100%
อันนี้ชมเนาะชมแหละ ใน YouTube แม่เลิศแม่ดีดมากชอบขอบคุณ ไปที่คอมเมนต์ต่อไปค่ะปกติดู ASMR กินแล้วจะหิวตามคลิปนี้คือขำมากกว่าไม่ใช่มากกว่าด้วยนะมากกว่านั่นล่ะอุ๊ยคลิปต่อไปค่ะรูปตึงศัลยกรรมขึงอะไรมาบ้างมีคุณลูกกอล์ฟที่ทำหน้าเศร้าอยู่ข้างๆดิฉันรวบผมแล้วเหมือนบาร์บี้เลยค่ะตุ๊กตาบาร์บี้
กรอบหน้าคือแบบนี้ไม่มีลูกผม
แต่ก็ดูเรียบร้อยดีไม่น่าเกลียดอะไรนะคะเอ๊ะเหมือนจะด่าแต่ก็ชม เอาล่ะ
ยายคนนี้บอกขอโทษนะเริ่มมาไม่ค่อยดีละขอโทษนะ
ขอโทษนะน้องหยุดมองหน้าพี่ผู้จัดการบ่าได้เลยมันน้ำคอไปนิดนึงค่ะลองลดเฉดนิดนึงนะคะ
ผิวน่าจะดูสุขภาพดีขึ้น
อ๋อเธอจะบอกว่าผู้จัดการฉันน่ะหน้าลอยใช่ไหมฉันบอกแล้วเธอคอมเมนต์อะไรที่มีคำว่าขอโทษนะเริ่มต้นท้ายเนี่ยทำใจไว้ได้เลยเอาล่ะคุณลูกกอล์ฟเจ้าของแป้งนินเลิกขายแป้งเพราะว่าตัวเองทาแป้งก็ผิดเบอร์ดังนั้นเลิกขายแป้งนะ คลิปถัดไปเป็นคลิปน้ำตาลมาแล้วเจ้าที่แบบว่าทำเหมือนรายการเราเป็นรายการรับวาระแห่งชาติขอมาออกตั้งแต่ปีที่แล้วและขอทุกอาทิตย์
อยากถามมันเหมือนกันว่าอยากมาออกอะไรนักหนานะคะแต่ว่า
ในที่สุดวันนี้เราก็ได้พบกันคอมเมนต์ก็คือดูไปดูมาเริ่มสงสัยฉันกำลังติดตามคนสติไม่ดีหรือเปล่านะ เนอะฮ่าฮ่าฮ่าแล้วตบท้ายด้วยนางน่ารักทั้งคู่ทันไหม ทันไหม เอาดีๆแม่ไปต่อถ้ายืนแจ็คกี้คือชนะเลิศทำไมเวลาพูดภาษาเหนือแล้วเหมือนแม่อุ้ยเธอรู้ไหมแม่อุ้ยคืออะไรแม่อุ้ยคือแบบคุณยายอย่างเงี้ยหรือแบบเคยได้ยินเพลงอุ้ยคำไหม ไปที่คลิปต่อไปนะคะคลิปเบื้องหลังลองข้ามกำแพงบ้านดาวจงเจริญนะคะที่แบบว่าเหมือนบ้านเราซื้อทั้งเทปเลยนะคะชอบแจ็คกี้มากสวยตลกมีความสามารถจริงๆชอบเสียงของแจ็คกี้มานานหลายปีแต่แค่ตอนนั้นไม่รู้ว่าคือใคร
เคยดูคลิปสิทธิ์คูเป้ที่ร้องเพลงที่รักตอนนั้นก็คือชอบเสียงผู้หญิงคนนี้จังพอผ่านเวลามาหลายปีเจอแม่น้องบองถึงได้รู้สึกคุ้นๆ
แล้วย้อนกลับไปดูคลิปนั้นแปลว่าตอนนั้นนางไม่ได้ตั้งใจดูถึงได้รู้ว่าเป็นคนเดียวกันหรือหน้ามันไม่เหมือนเดิมวะประทับใจมากจะติดตามทุกผลงานนะคะเป็นกำลังใจให้น้องมีงานปังๆออกมาเรื่อยๆน้องเก่งอดทนและมีความพยายามมาก
ชอบน้องแจ็คกี้มากอีโมจิรูปหัวใจขอบคุณมากๆนะคะ
เป็นนางซับคอมเมนต์ต่อไปนะคะคือหุ่นโคตรดีเลยครับอยากรู้ว่ามีไส้มอนพุงหรือเปล่าครับน่าจะมีแหละน่าจะเป็น feel มีไส้มีพุงหรือเปล่าครับ
ถามว่ามีไส้มีพุงไหมวันที่เราไปถ่ายที่
Workpoint เนี่ยคือเราอะรู้อยู่แล้วว่าเราจะต้องใส่ชุดนั้นเรามีการแบบให้ย้อนไปดูคลิปนี้ก็ได้นะคะแล้วจะเห็นเลยว่าดิฉันนะอดข้าวอดน้ำเวอร์กว่าจะได้ใส่ชุดนี้เพราะว่ามันรัดไม่พอนะพอมันเป็นสีอ่อนปุ๊บอะพุงนิดเดียวมันก็เห็นฉันอะทนกินอาหารนกอะหลายสัปดาห์แล้วเว้ยไปดูคลิปนั้นฉันงดกินราบาร์บีคิวกับเดือน
เหมือนนี่กด speed 1.25 แต่เปล่าแจ็คกี้พูดไวมากชอบถูกใจ
ขอบคุณค่ะนานๆทีจะมีคนชอบการที่ฉันพูดไหวพาเที่ยวใจกลางกรุงน้องใส่ชุดไทยแล้วขึ้นมากเป็น EP ที่เรียบร้อยที่สุดเท่าที่ดูมาไม่ต้องกดลดเสียงด้วยจ้าแน่นอนค่ะไปถึงปุ๊บพูดดังบ่ได้เลยอาแข้งอาขาบ่ได้เลยค่ะด้วยความที่เขาอยู่ในรั้วในวังเนาะพิพิธภัณฑ์เปิดปุ๊บเจอพระเดินตัดผ่านด่าก็ด่าบ่ได้เลยนะคะทำได้แค่ยิ้มอ่อน ไม่สนุกคอนเทนต์แบบนี้อย่าทำเลยน่าเบื่อ ติดตามอยู่แต่ต้องปังปังเล่นเกม ไปสวนสนุกสนุกสนานจับแกล้งกันเปรี้ยว
แบบนี้น่าเบื่อวัดไม่ต้องถ่ายไม่เข้า
คือไม่เจ็บแต่แค่รู้สึกว่าทำไมไม่เข้าวัดอะ เป็นอะไร คอนเทนต์นี้ไม่ถูกใจคอนเทนต์หน้าก็อาจจะถูกใจก็ได้เอาเป็นว่าคอนเทนต์นี้ขอโทษนะเธอไปต่อแจ็คกี้จ้าแจ็คกี้ขยี้นกเอี้ยง MV ที่เราตั้งใจสร้างกันขึ้นมาคอมเมนต์คือ World Tour ต้องเริ่มแล้วค่ะฟังแล้วหลอนหูเฮ้ยติดหูมากหนูเอาดีๆ World Tour เลยเหรอ Hello Los Angeles Hello China Hello Japan Hello India กลับสู่สถานการณ์ปกติไปที่คอมเมนต์ต่อไปดีกว่าเพลงนี้ท่อนฮุกอยู่ตรงไหนใครช่วยบอกทีถ้าคนฟังอ่ะรู้แล้วบอกด้วยแต่มีแฮชแท็กนะแต่รวมๆแล้วรัสว่ะ แล้วรัสด้วยนะเอาล่ะคนคนนี้บอกว่าอยากให้ร็อกสดสักครั้งได้เลยแจ็คกี้จ้าแอดแอดชื่อแจ็คกี้จ้า แอดแอดรู้จักกันมาแจ็คกี้จ้า แจ็คกี้จ้า แอดแอดปวดหูแม่ ไปที่คลิปต่อไปค่ะชีวิตที่ไม่เคยมีผู้จัดการมันดียังไงซินะคะแจ็คกี้กับพี่กอฟเหมาะกันเหมือนกิ่งทองใบหยกฟังแล้วก็จั๊กจี้หัวใจจะใช้คำไหนดีขอให้ปังๆกันต่อไปนานๆนะคะหนูพี่กอฟเป็นผู้จัดการดิฉันขอไม่เป็นกิ่งทองใบหยกได้ไหมขอเป็นแบบผีเน่ากับโรงผุ ขอเป็นผีเน่ากับโรงผุดีกว่ารวมเพลงรักว้ายปานน้ำพึ่งเดือนห้าคอมเมนต์ว่าอะไรบ้างเอาแบบไม่ต้องดูว่าใครร้องเลยนะไม่ต้องรู้จักแจ็คกี้มาก่อนฟังแบบเพลง cover ถือว่าดีมากๆคุณภาพเนื้อเสียงอารมณ์ที่มีในเพลงถือว่าเป็นนักร้อง cover ที่มีคุณภาพมากคนหนึ่งเลยไปสาย cover ได้สบายๆนี่นางซับนะคะคนต่อไปบอกว่าชอบเสียงน้องตั้งแต่ cover เจ็บและชินไปเองของ TBC ว่ะ ETC เมื่อ10 ปีที่แล้วใช่ฉันชอบเพลงนี้มากตอนนั้นฟังซ้ำบ่อยมากคุณภาพเสียงเพราะเหมือนเดิมขอบคุณค่ะไปที่แต่งตามแม่สมัยอ๋อ
คุณบุตรไว้ผมทรงเดิมตั้งแต่สาวๆเลยแจ็คกี้ลองพูดเสียงธรรมดาบ้างสิลูก
ชุ่มฉ่ำหัวใจย้อนวัยเที่ยวกับแม่นางบอกว่าเอ็นดูให้แม่ทำอะไรก็ทำเล่นกับลูกหมดเลยน่ารักค่ะก็เพราะว่าตอนที่ตัดออกมาเอาแค่ตอนที่แม่เล่นไงคะอีแม่ไม่เล่นก็หลายอันค่ะ อันต่อไปค่ะเที่ยวสะใจแม่มากทมในรอบ2 ปีฉันชอบคลิปนี้แจ็คกี้ปกติพูดสำเนียงแบบนี้อยู่แล้วหรือแค่การแสดงเป็นคนพูดน้ำเสียงแบบนี้เวลาอยู่กับเพื่อนเวลาอยู่กับเบเดต่างๆหรือว่าแบบพาร์ตี้อะไรอย่างเงี้ยก็คือสามารถพูดแนวนี้ได้แต่ว่าเวลาคุยงานปกติก็ไม่เป็นนะเพราะว่ากลัวว่าคนจะพูดด้วยแล้วไม่เข้าใจคนชอบถามฉันเยอะมากว่าเวลาทำงานอะดุไหมฉันก็บอกเลยนะว่ามึงดุมากนะกูว่า
ทุกคนพี่แจ็คกี้มีหลายเสียงค่ะ
ใช่เวลาฉันด่าฉันก็ด่าเลยนะเธอ
ประหนึ่งว่าประจำเดือนมา
ใช่เนี่ยเห็นไหมเธอมีคนยืนยันให้ฉันแล้วนะในการทำงานนี้มันก็จะต้องมีความแบบจริงจังเพราะว่าเล่นตลอดก็ไม่ไหว
ให้แบบพูดอย่างนี้ตลอดเนี่ยมันจะไม่จริงจังเพราะว่าเป็นคนจริงจังเรื่องงานนะคะ
อันสุดท้าย 13 ปีกับรางวัลแรกในชีวิตนะคะ เต้าติดกระดุมสักเม็ดภาพน่ารักจะดีกว่าไหม นั่นมันไม่มีกระดุมมาจ้าแม่จ๋า มันเป็นแบบว่าเปิดใจ เป็น feel ชุดเปิดใจเด้อ อันต่อไปค่ะคือยินดีด้วยครับ เสียงแหลมไม่น้อย เอาจริงๆนะ เอาจริงๆนะ อ่านมาจนจบใกล้จะสุดท้ายแล้ว ฉันว่าฉันควรจะต้องเปิดสัมมนาภาษาไทยใช่ทุกคนดูรีบพิมพ์ ต้องแบบว่าใจเย็นๆไม่ต้องรีบค่อยๆพิมพ์ ได้คุยกันแน่นอน บอกเลย แต่แค่ว่า
ไม่ได้เป็นคนซีเรียสเรื่องพิมพ์ถูกพิมพ์ผิดด้วยนะ
แต่อ่านไม่ออก อันนี้มันเดาไม่ถูก อ่ะ อันสุดท้ายค่ะ อันสุดท้าย ก่อนอื่นเลยนะแม่ อ่ะ เกินมาอย่างนี้ ไม่ต่างจากคำว่าขอโทษนะ ไม่ต่างกัน เพลงก็คือสามช่าหน้ารถแห่ไม่ไหว ไม่เต้นได้ไงอ่ะ ยินดีด้วยนะคะ ขอบคุณที่พิสูจน์ให้เห็นว่า
ความอดทนความพยายามจะทำให้เราเจอวันที่เป็นของเรา
หลังจากนี้ขอให้เป็นเส้นทางในวงการบันเทิงที่มีความสุข ได้ทำงานมากมายสมดั่งใจหวังเลยนะคะ ประทับจิตประทับใจนะ Happy World นะเอาละค่ะที่รักค่ะนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลนะคะ ของการอ่านคอมเมนต์ในช่วงเราทำ Lady Jackie แบบจริงจังมาเนี่ยก็ประมาณ
หลายปีนะคะในเมื่อเราทำ YouTube มาหลายปีแล้ว แล้วก็วันนี้ก็ได้มี
ฤกษ์มีชัยในการที่จะแบบว่ามาอ่านคอมเมนต์กัน ก็ขอขอบคุณทุกคนมากนะคะ ที่ทั้งคอมเมนต์มาแล้วก็ support กันมานะคะ อย่าลืมนะคะ คือการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์ด้วยจะได้รู้ว่าชอบกันเปล่าอะไรยังไง จริง ๆ แล้วเนี่ย
ใต้คอมเมนต์เนี่ยไม่ได้จำเป็นที่จะต้องชมอย่างเดียวนะ
ถ้ามีอะไรจริงๆอ่ะติชมได้เลยเขียนได้เลยเพราะว่าเราเนี่ยเป็นน้ำที่ไม่เต็มแก้ว เราพร้อมที่จะพัฒนาสู่ความยั่งยืนนะคะ วันนี้ลาไปก่อนแล้วนะคะทุกคน Lady Jackie ค่ะฉันปิดสวยไหมพัฒนาสู่ความยั่งยืนว่ะ ป้าแจงเสียงมันดังป้าแจงลดเสียงให้หนูนิดนึงนะขอบคุณค่ะ Hello China เบอร์ทัวร์ปะ
อีกรอบหนึ่งขอเจแปน
ฮะ โอเค
Hello Hello.
Hello Japan!
Lady Jack Lady Jack Lady Jackie ค่ะ